5 โมงครึ่งเสาร์ที่ 11 พฤษภาคมนี้ศึกมวยรอบ Global House 8 Man Tournament รอบชิงชนะเลิศพิกัด 147 ปอนด์การต่อสู้แบบแพ้คัดออกของ 8 มวยแกร่งจากทั่วโลก เดินทางมาถึงนัดตัดสินแชมป์จอมแกร่งอาวุธหนักเมืองปากน้ำ องค์บากสิทธิ์สารวัตรเสือ มวยเก๋าจากสมุทรปราการปะทะเดือดเข้าลอยเมืองช้าง พันชัย โรงเรียนกระเทียมวิทยา มวยจอมทรหดสายบวกจากสุรินทร์ร่วมด้วยศึกไต่บัลลังก์ลุมพินี มวยเก๋าฝีมือครบเครื่อง ฉลามเพชรสิทธิพนมทอง จอมลุยเข่าแหลมจากสุรินทร์ดวลกับมูซีนกนาอุย มวยบูพันแกร่งจากโมร็อกโก พร้อมคู่มวยสุดเดือดระทึกใจรวม 7 คู่ ศึกมวยไทยนานาชาติลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์สดทางช่อง 8 เสาร์นี้ 5 โมงครึ่งเป็นต้นไป แฟนมวยไทยห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ